อันนี้มาประกอบช่อเอื้องนะ ใช้ดอกตูม7ดอก แล้วก็ ดอกบานแบบนี้ ใครที่ไม่ชอบยาวๆแบบนี้ สามารถลดจำนวนชั้นตรงนี้ได้นะคะ ลดได้นะ ทุกอย่างลดได้เพิ่มได้นะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบ เดี๋ยวเลือกดอก เราจะใช้ตัวฟอร่าเทป ในการพัน มันจะพันง่ายกว่า การใช้เส้นด้ายนะคะ ระยะนี้ละกัน ระยะนี้ อันนี้ก็จะระยะนี้ ก็คือดอกเขาจะอยู่ตรงนี้ ยังไม่ค่อยชำนาญเรื่องการทำ ช่อเอื้องนะ เราเรียงกันระดับอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะพัน ให้อยู่ก่อน ยังไม่ค่อยชำนาญเรื่องการทำช่อเอื้อง เราก็มาฝึกไปพร้อมๆกัน เนี่ยก็จะประมาณนี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง แล้วก็ช่อนี้ แล้วก็ จะเป็นแบบนี้ ถ้ามันยากเราก็เอาสองอันนี้มาพันกันก่อน ดอกก็จะอยู่แบบนี้ แบบนี้ อันนี้ก็จะอยู่ตรงกลางนี้ เราก็พันติดเข้าไปเลย ไอ้ที่มันยาวๆเดี๋ยวเราตัดได้นะ ถ้าเกิดเราไม่พันมันเลยอ่ะ มันก็จะยาก อันเนี้ย เราก็จะบิดมันออก บิดมันออกก่อน แล้วเราก็จะเอาดอกมาไว้ตรงนี้ แบบนี้นะคะ พอเราได้แล้วเดี๋ยวเราพันอันนี้ก่อน อันนี้ดึงแน่นๆได้นะคะเนี่ยดึงแน่นๆได้นะ เพราะว่าตัวฟอร่าเทปเนี่ยมันเหนียว พันแบบนี้แล้วก็ ให้มันเข้าตามซอกเพื่อที่จะได้ล็อก ซอกดอกใหญ่ก็พอนะ เดี๋ยวเราใช้กาว ร้อน แตะอีกทีหนึ่ง อันนี้เอามาไว้ด้านบนนี้นะคะเนี่ยด้านบน เดี๋ยวเราก็จะจัด มันจัดได้อีก เนี่ย มันจะวางแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจัดเข้าโค้งอีก แต่ก่อนที่เราจะตัดลวดอะ ตัดลวดที่เหลือ เราต้องเอาไปวางทาบกับพวงก่อนนะ ว่ามันชัวร์แล้ว เนี่ยแบบนี้นะ อย่างไรแล้วเราก็ต้องมา ตกแต่งอีกทีหนึ่ง หมายถึงจัดอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะไม่สวยที่สุดหรอก จริงๆนะ ฝีมือ ก็ไม่สวยที่สุดหรอก อันนี้เราชัวร์แล้วนะ แล้วเราก็จะตัดเลยนะคะ ตัดทีละอัน แล้วก็กาวมาติดไว้ก่อน ตัดทีละเส้นนะคะ อันนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึง ตัดทีละเส้น มันตัดง่ายอยู่นะ เพราะว่าลวดอะมันเป็น แบบอ่อน เอามาไหลออกก่อน อันนี้ตัดแล้วก็ติดกาวไว้ก่อนนะคะ ติดกาว ให้ตัวด้ายเนี่ย มันติดไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดทีหลังนะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดหลบทีหลัง แล้วเดี๋ยวรอ กาวแห้งนิดนึง